ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ Mr10 gamer tv นะครับ วันนี้เราจะมาสู้กับ วิดเทอร์ บอส กันนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวมาสู้กันเลย อันนี้ไม่ได้ลง mod อะไรนะครับก็ 0.15.9 รู้4นะครับ มันมี วิดเทอร์ บอส แล้วนะครับ นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เตรียมของเลยนะครับท่านผู้ชม ของมาเยอะครับ ของเยอะ อ้าว ลืมเอาอาหารมากินครับท่านผู้ชม ไม่ เย็ดเป็ด ขอเอาอาหารก่อนครับผม โอเค ผมก็ไปเอาอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขอเกมโหมดก่อน game mode S นะครับผม มา เฮ้ย ลืมกดถัดไปนะท่านผู้ชม เอามา game mode game mode S ถัดไปครับ ไม่ได้ว่ะ เอามา game mode S โอเคได้แล้วครับ มา เดี๋ยวเราไปสร้างกันเลย ไกลๆบ้านหน่อยนะครับ ความลับของไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือ เวลาเสกมันมาแล้วฆ่ามันตายเราจะได้ไอ้ตัวอะไรวะ แบบเป็นยังไงอะ ไอ้เนี่ย แบบยังไงครับ ท้องฟ้ามืด แบบ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูคอยดูแล้วกันครับ ตอนนี้ นี่ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย กินแครอทแล้ว เอ้ย ขอหิวลวดก่อนเลย นะ ตอนนี้แบบ วิ่งอย่างนี้เพื่อ ขอหิวเลือดนะครับ มันก็หิวเลือดของได้นะครับ ไม่ใช่มันหิวไม่ได้นะครับ คุณว่าใครนะเนี่ย โอ้ no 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 นั่นไงท่านผู้ชมครับ โอ้ แพ้ได้ไงวะเนี่ย ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้พูดอะไรนะครับ ดูไปเฉยๆแล้วกันนะ โอเคครับ ความคิดของฉัน อาจไม่เห็นได้ด้วยนะ อุตส่าห์ปลูกขึ้นมันมานะครับแต่แม่งมันมาฆ่าเราครับ โคตรบ้าๆเลยนะครับ โอเคครับ เกมโหมด S1 2 แปะ นั่นไง แน่จริงก็มาสู้ด้วยกันเด้อย่อ คลิปนี้ยาวแน่นอนครับท่านผู้ชม โอ้ลืมดูเลือดตัวเองเลยนะครับ โอมาไหมวะเนี่ยมันกินไม่ได้ ไม่ บอกขอหิวเลือดตัวเองก่อน มันก็สื่อเลยนะครับ มันหิวเลือดนะครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้ สั่งไม่ได้ตามล่าฆ่ามานี่ นะครับท่านผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมี โย โน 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 โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเรามาต่อกันครับสวัสดีครับนะก็สงสัยจะสู้ไม่ไหวหรอกนะครับก็รู้ไหมเป็นเพราะอะไรนะครับ ยังไงมันฆ่ายากมากครับในคอมมันฆ่าง่ายครับ นะ ในคอมแม่ง บอกเลย คอมฆ่าง่ายที่สุดแล้วนะครับ ขอตายก็ขอตายตรงนี้ดีกว่า ตื่นมาเก็บเลย เฮ้ยเหมือนสงสัยมันจะไม่เห็นแล้วนะครับ อ้าว รอดตายแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คง เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าต่อกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ อยู่ไหนวะ ไม่ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์กันมาถามกันด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับยู ตอนนั้นผมจะไม่ทำ intro แบบนั้นคลิปเลยนะครับเพราะว่านอกจากนั้นมันนานมากครับ นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ